ถ้าเข้าป่าไปเก็บเห็ดแล้วเจอดี ถ้าได้ยินใครเรียกชื่อ ให้รีบออกจากป่า ผมกับลุงเข้าไปเก็บเห็ดในป่าลึก ช่วงเข้าพรรษา ป่าชื้น หมอกลงจัด ลุงบอกเสมอว่าป่าช่วงนี้ ของไม่ดีออกหากิน เรานั่งเก็บเห็ดกันเงียบๆ จนผมเห็นเห็ดดอกหนึ่งขาวอวบใหญ่ ผิดปกติขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบเลยสักกิ่ง ผมกำลังจะเอื้อมมือไปเด็ด ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแว่วๆ เหมือนอยู่หลังต้นไม้ ลุงหันมามองหน้า เขาซีดลงทันที แล้วกระซิบเสียงสั่น อย่า มองขึ้นไป แต่ผมมองไปแล้ว บนต้นไม้ต้นนั้น มีผู้หญิงร่างดำปีนเกาะอยู่ ผมยาวปรกหน้า ลำคอบิดผิดรูป หัวห้อยลงมา ตาสีแดงฉานจ้องตรงมาที่ผม มันยิ้มแล้วพูดทั้งที่ปากไม่ขยับ มาหาเห็ดกันหรอ ผมกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีทั้งที่ขาไม่เชื่อฟัง ได้ยินเสียงหัวเราะดังไล่หลัง ใกล้ ใกล้มาก ผมล้ม รู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดกดหัวผมลงกับดิน หลังจากนั้นผมจำอะไรไม่ได้เลย ชาวบ้านเจอผมนั่งกอดเข่าอยู่กลางป่า หัวโล้นเกลี้ยง ทั้งที่ก่อนเข้าไปผมยังผมดกดำ ทุกวันนี้ผมยังได้กลิ่นดินป่าทุกครั้งที่ฝนตก และทุกคืนผมจะฝันเห็นเห็ดดอกขาวขึ้นเต็มหัวตัวเอง แล้วมีเสียงผู้หญิงกระซิบซ้ำๆว่า จำกูได้ไหม ถ้าคุณเป็นคนเข้าป่าประจำ หรือเคยเก็บเห็ด เก็บของป่า คุณเชื่อไหมว่าในป่ามีเรื่องราวลี้ลับมากมาย